สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กับพี่ลีอาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำสีผมนั่นเอง วันนี้เราจะมาเปลี่ยนลุคนะคะ ตาม MV ของ ITZY นะคะ นี่คือ reference ของเรานะคะ Ryujin นั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าจะเป็นไงบ้างค่ะ Let's go ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ The Hub ที่เซียรังสิตนะคะ ร้านที่ทำเนี่ย คืนนี้บอกเลยว่าหาเองนะ แบบสีผมสวยมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมของพี่ลีอามันจะสามารถเป็นแบบ Ryujin ได้ไหมนะ ออกมาเราอาจจะเป็นริวเหมือนกันริวจิตสัมผัส
ดิวจิตสัมผัส คลิปนี้ no sponsor นะจ๊ะ
นี่คือแบบ no sponsor นะคะ แต่ว่าถ้าเห็นทีหลังก็คือจะลงก็ได้ จะดูแลผมต่อให้ก็ได้ก็ยินดีไม่เกี่ยง <laughs> เดี๋ยวก่อน จุดนี้คืองงมากจ้ะแม่ ฉันไม่เคยมาจ้ะ ผ่านเซียไป3รอบนัดไว้บ่าย 2ตอนนี้คือบ่าย 2:30
เหมือนเราจะเจอปะ
หรือเปิดกลางนี้เลยหรือเปล่าทุกคนปูโต๊ะทำอย่างนี้เลยเหรอ ไม่น่าใช่นะ ตอนนี้เราถึงหน้าร้านแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าริวจิตสัมผัสของเรา เราจะสามารถทำหนังฝันได้ไหมไป ตอนนี้เราถึงที่ร้านแล้วนะคะทุกคน เราจะไม่ให้เขาดู reference ของเรากันคือเราอยากจะทำเป็นสีแบบนี้เลย
ครับ
ลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับเดี๋ยวช่างดูให้นะครับบอกว่าสวยๆเลยครับ
ริวจิตสัมผัสกำลังจะมา อันนี้น่าจะทำการฟอกครั้งที่1โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ 40 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรในการฟอกครั้งแรกนะคะ อันนี้คือเราฟอกไป1รอบนะคะ แต่ว่าปัญหาของพี่เลียก็คือว่าผมอ่ะเคยใช้แว็กน้ำตาลแดงมาตลอด มันก็เลยจะติดสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะลงโคนแล้วก็จะ drop สีให้มันนวลกว่านี้ เรามาดูกันว่าเราจะเป็น Ryujin ได้ไหม ตอนนี้นะคะเราก็ได้ลงสีไปแล้วเรียบร้อยนะ นี่เขาดีไซน์ให้แบบว่าแฟชั่นกว่า Ryujin อีก <laughs> แล้วก็นี่ค่ะโฟกัสที่เจ้าของร้านของเราด้วยค่ะ นี่ พวกเธอทำใจดีๆเข้าไว้ค่ะลูกๆก็คือแซ่บทั้งร้านช่างแซ่บทุกคนแซ่บเจ้าของร้านก็แซ่บสีก็แซ่บนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เรามาถึงนี่ตอนประมาณเกือบ3 โมงตอนนี้กี่โมง
ทุ่มครึ่ง
ก็ผ่านไปประมาณ 4 ชั่วโมงนิดๆนะคะเรามารุ้นกันนะคะว่ามันจะออกมาเป็นรีวิวติดสัมผัสหรือเปล่า Let's go โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างกับ vlog ทำสีผมของพี่เลียก็จะบอกว่าออกมาประทับใจมากๆเลยนะคะเพราะต้องบอกก่อนว่าผมของพี่เลียมีปัญหาเยอะมากเลยก็คือผ่านการทำสีมาบ่อยฟอกเยอะผมอ่อนแอเส้นเล็กคือยังไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่ามันจะสามารถสีอ่อนลงได้ขนาดนี้นะคะที่สำคัญเลยขอเตือนเลยคนที่ใช้แว็กสีผมมันทำให้สีติดเส้นผมของเราแล้วแบบติดลึกมากกว่าการทำสีธรรมดาทำให้แบบทำสีผมอื่นๆยากมากนะคะเมื่อกี้คือฟอกมันเป็นแบบออกมาเป็นสีแดงเลยรู้เลยว่าเราแบบทำแว็กมานานมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเตือนว่าคนที่ใช้แว็กนะคะสีมันจะกินเข้าไปในเส้นผมของเราลึกมากๆฉะนั้นก็ถ้าจะทำสีก็คือทำสีไปเลยจะดีกว่าเนาะ ที่พี่ไม่ทำทั้งหัวเองอะเพราะว่ายังไม่มั่นใจขนาดนั้นว่าแบบฉันจะชมพูทั้งหัวได้แกนึกออกไหมเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำสีชมพูสีฟ้าอะไรเงี้ยตอนที่เขาลงสีพี่ก็เลยเบรกเขาไว้ก่อนว่าเดี๋ยวค่ะงั้นเดี๋ยวขอลองแค่ข้างในก่อนได้ไหมแบบถ้ามันเข้ากับหน้าเราเดี๋ยวค่อยมาทำทั้งหัวอะไรเงี้ยเพราะแบบเอาไปเอามาก็ยังไม่กล้าทำสีชมพูทั้งหัวตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแบบไฮไลท์ข้างในเบาๆชมพูข้างในอะไรอย่างเงี้ยข้างนอกก็เป็นบลอนด์เทาไปก่อนแล้วเดี๋ยวครั้งหน้ายังไงถ้าจะชมพูทั้งหัวก็ค่อยมาทำที่เดิมนะคะเดี๋ยวพี่จะแปะ Instagram เขาไว้ให้นี้อันนี้คือเป็นคน search เจอเองเลยนะไม่ no sponsor นะครั้งหน้าก็ถ้าทางร้านลดให้ก็จะดีใจมาก <laughs> ผลงานดีจริงๆก็อย่างที่เห็นเลยสีผมนวลเนียนเวอร์ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากทำสีผมอยู่นะจ๊ะก็ตามมาทำกันได้นะคะร้านอยู่ที่เซียรังสิตเนาะก็คลิปหน้าจะไปทำอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย